สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผม tonwazza นะครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวนะครับก็คือ FM Genie Scout 2021 ใช้งานได้แล้วนะครับผมถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมนะครับ นี่นะครับมาเรียบร้อยแล้วไฟล์ประมาณ 10 เมกนะครับผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม สำหรับใครที่ไม่เคยใช้งานนะ ลองทำตามผมได้เลยนะครับผมก็มาที่เว็บ FM Scout นะ แล้วก็มาที่โหมดของหมวดของ Tool นะครับผมแล้วก็เลือก Genie Scout อันนี้นะครับผม แล้วก็รอโหลดแป๊บนึงเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับผม FM Genie Scout เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ส่องดูดาวรุ่งดูเด็กเกิดใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งเราจะ ยังไงอ่ะก็คือมันจะใช้ไอ้นี่ไม่เยอะครับผม เราจะรู้ได้เลยว่าเด็กเนี่ยมันมีค่า CA PA เท่าไหร่นะครับผม เช่น CA current ability เนี่ยคือความสามารถปัจจุบันของเขาเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ PA potential ability ของเขาความสามารถสูงสุดของเขาเนี่ยจะไปได้ไกลสุดเท่าไหร่นะครับผม ก็เราก็จะได้ตัดสินใจในการที่จะเลือกเซ็นสัญญาหรือว่าดูข้อมูลต่างๆของเขาเนี่ยได้นะครับผม ก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะไปดูดพวกเด็กเกิดใหม่อะไรเงี้ยง่ายขึ้นนะครับผม เมื่อเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แตกไฟล์ได้เลยนะครับผม ปุ๊บมาก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ Genie 21 Setup 21.2 B1109 นะครับ อันนี้ก็ขอคนที่โหลดหลังจากคลิปนี้ปล่อยไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่กว่าก็ไม่ต้องตกใจนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมติดตั้งได้เลยนะครับ ปุ๊บกด next ครับ แล้วก็ติดตั้งไปเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร ส่วน language ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้หนักเครื่อง ผมแนะนำให้เลือกไทยนะครับผมนี่เอาติ๊กตรงนี้ออก ติ๊กตรงนี้เอาออกนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกไทยเพิ่มนะครับผมแค่นี้ แล้วกด next นะครับ แล้วก็กด next อีกทีนึง แล้วก็กด next ได้เลย มันจะสร้างตัว shortcut ตัวเข้า Genie Scout ให้เราที่หน้า desktop ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วกด finish ครับผม นี่นะครับผม มันก็จะมาเรียบร้อยละ ปึ้งมาแล้ว อันนี้เขาก็จะแนะนำนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับผมStat share in game เหรอ in game ก็ได้นะครับผม กด yes ไปนะครับผม ทีนี้นะครับ ตัว FM Genie Scout Quick Start Guide เนี่ยคือเขาจะสอนเบื้องต้นครับ ก็คือเขาบอกให้เราเนี่ยโหลดเกม ตัวล่าสุดก่อน โหลดเซฟล่าสุด ผมเข้าเกมก่อน นะครับ เนี่ยก็คือโหลดเซฟล่าสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโหลดเซฟล่าสุดกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเล่นเส้นคนเดียวนะครับ เล่นแมนซิตี้นะครับผมเล่นแมนซิตี้ นะครับ ตอนแรกก็เล่นลีดนั่นแหละครับ แล้วก็คุมไปเรื่อยๆคุมไปเรื่อยๆเล่นแมนซิตี้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็รอเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นมันใช้งานยังไงนะครับผม ก็คือมันจะไม่ได้ edit อะไรนะครับผมมันจะไม่ได้ edit ข้อมูลอะไรนะครับผมแค่เอาไว้ส่องเฉยๆเอาไว้ดูข้อมูลนักเตะเฉยๆนะครับผม ง่ายต่อการที่เราแบบอยากจะเซ็นสัญญาอยากจะปั้นดาวรุ่งปั้นอะไรปั้นเด็กอะไรเงี้ยครับ ทีนี้นะครับเราก็กดโหลดเซฟล่าสุดได้เลยนี่เซฟล่าสุดที่เล่นนะครับผมกดโหลดได้เลยนะครับหรือว่าจะโหลดเกมอันนี้ก็ได้แล้วก็เลือกเซฟที่คุณอยากจะใช้งานได้เลย นะครับ สมมุติผมงี้ปุ๊บนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้เรากดโหลดเกมใช่ไหมนี่เราโหลดเซฟมาเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เราเปิดโปรแกรมแล้วก็กดโหลดตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปเริ่มได้เลยครับผมปุ้งก็คือขึ้นมาที่นี่นะครับผม นี่ปุ๊บกดโอเคไปมันก็จะเด้งมาข้อมูลนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเป็น guide แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับทีนี้นะครับให้เราดูตรงนี้นะครับนี่มันจะมีปุ่มแดงๆรูป football ตรงนี้กดคลิกหนึ่งครั้งครับผมมันจะทำการนี่ครับโหลด client อยู่โหลดตัวเซฟของเรานะครับผมนี่โหลด loading โหลดครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับตรงส่วนนี้ นะ นี่เราก็รอสักแป๊บ ให้มันทำการโหลดก่อน ตึ๊ดตึ๊ด ก็โหลดช้าโหลดเร็วอยู่ที่ว่าเซฟเราเนี่ยเลือกข้อมูลนักเตะมามากแค่ไหนนะครับหรือเลือกชาติที่คุมมามากแค่ไหนนะครับผมอย่างผมมาเลือกเยอะมันก็จะโหลดนานนิดนึงข้อมูลนักเตะมันจะเยอะนะครับผม แล้วก็ของผมเนี่ยจะเซฟไว้บนคลาวด์ด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะใช้เวลามากกว่าปกตินิดนึงนะครับผม โหลดทีมอยู่ครับตอนนี้ เนี่ยนะครับก็หลายๆคนเอามาลงเสร็จก็ทำผมตามผมได้เลยนะครับใช้งานได้แน่นอนครับผม แล้วก็บางทีเนี่ยตัวเกมมันอัปเดตไปแล้วแต่ตัวโปรแกรมยังไม่อัปเดตตามก็ต้องรอนิดนึงนะครับบางทีมันจะใช้งานไม่ได้ในช่วงที่ตัวเกมมีการอัปเดตใหม่ๆนะครับ Loading people อีกอ๋อก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม <laughs> จะต้องใช้เวลาในการ โหลดเซฟนั่นเองนะครับ เขามีตัวที่มันสามารถแก้ไขได้ด้วยนะนี่นะเป็น FM Scout Editor 21 นะมินเอาไปแก้ไขได้ด้วยนะตัวนี้สามารถแก้ไขได้แต่เสียตังค์นะครับผม เนี่ยนะคุณสมบัติต่างๆเนี่ยนะครับมีที่เขาโฆษณาไว้นะครับผม ก็ใครสนใจอยากจะลองก็เอาไปใช้งานดูได้นะครับผมเอาไปซื้อใช้งานดูได้ แต่ผมอย่างเงี้ยผมถ้าผมให้ผมเลือกนะผมใช้พวก FMRTE หรือไม่ก็ FM In Game Editor จะสะดวกกว่านะครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตึ๊ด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  current rate นี่เขาชวนเรา donate ให้เขานะครับผมเขาบอกว่าใช้เวลาไป14 ปีนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไป 3,500 ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับ Genie Scout นะครับ ก็ใครอยากจะ donate ก็กด donate ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ตัวของ save ข้อมูล save เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะลองค้นหาตัวผมลองเปลี่ยนภาษาก่อนนะเปลี่ยนภาษาก่อนนี่มาถึงนี้ รูปซ้ายบนตรงนี้กลมๆนะครับผมแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผม ป๊าบมันก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็กดแดงๆตรงนี้ มันจะเป็นการค้นหาผู้เล่น ทีนี้เราสมมุติว่าเราอยากได้ เขาเรียกว่า นักเตะที่แบบว่าอายุไม่เกิน 18 อะไรแบบนี้เนี่ยก็เราก็เลือก0ถึง18 แล้วกดตกลง นะครับ มันจะหานักเตะที่อายุไม่เกิน 18 มาให้เรานะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราจะดูความสามารถของเขา CAPA นะครับ ซึ่งเป็นค่าหลักๆที่เขาใช้ดูกันในความเก่งของนักเตะนะครับ กด PA ปุ๊บมันก็จะบอกรายชื่อมาเลยว่า มีนักเตะคนไหนบ้างนะครับ มีนักเตะคนไหนบ้างที่ CAPA เท่าไหร่นะครับผมเรียงโดยเรียงจาก อันนี้ผมเรียกให้เรียงจาก PA ก็คือว่า อันนี้ก็อายุ 18 เนี่ย CA 143 PA 199 ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมใช้ได้เลยนะครับผม โหดจัดโหดจัดนะครับกดดูได้ครับ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมานะ มันจะบอกความสามารถนี่มีความสามารถมีอะไรบอกนะครับผมก็เนี่ยครับจะได้ดูได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ปัญหาการบาดเจ็บแค่5เองนะครับผมซึ่งดีมากๆนะครับ ก็การบาดเจ็บของเขานี่ไม่ต้องห่วงเลย ความคงเส้นคงวานี่ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม แต่มีปัญหาเรื่องของความเจ้าอารมณ์นิดนึงนะครับ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์นิดนึง อย่าไปทำให้เขาหงุดหงิด <laughs> นะโอเค ก็ประมาณนี้นี่สำหรับวิธี ใช้งาน Genie Scout นะครับผม หรืออยากจะหาผู้ร่วมงาน ก็คลิกไปที่สีน้ำเงินตรงนี้นะครับผม แล้วก็สมมุติว่าอยากจะหา คนที่ฝึกเกมบุกได้18ถึง20 อะไรแบบนี้ก็กดโอเคไป มันก็จะขึ้นมานะครับว่าใครบ้างที่ฝึกได้18ถึง20 เนี่ย เกมบุก 20 อย่างเงี้ยเห็นปะจะมีดาวบอกด้วยนะครับว่าคนนี้ฝึกดาวอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ เห็นปะครับ นี่นะครับผมประโยชน์ของการใช้งาน Genie Scout นะครับผม หรือจะค้นหาเป็นค้นหาสโมสร ค้นหา นู่นนี่นั่นนะมีให้เลือกอยู่นะครับเนี่ยแถวนี้นะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า อยากรู้ว่าสมมุติเราจะ import ไอตัวพวกนี้ยังไง สมมุติว่าเราอยากจะเอาสัก170 นี่ ไม่เกิน 170 แล้วกดคลิกขวานะครับ กด shift ค้างไว้นะ สมมุติเราค้นหามาเรียบร้อยใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่ ปุ๊บนี่นะกดคลิกไปที่คลิกซ้ายไปที่คนแรกนะ แล้วก็กดเลื่อนลงมาถึงที่ที่เราต้องการเลื่อน scroll เมาส์ลงมา สมมุติเราอยากจะถึง 170 ถึงคนนี้ แล้วก็กด shift ค้างไว้แล้วกดคลิกซ้ายครับ คลิกที่คนสุดท้าย มันก็จะคุมทั้งหมดนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็คลิกขวาแล้วก็กด เพิ่มผู้เล่นหลายคนปุ๊บมันจะเพิ่มให้ครับ มันจะเพิ่มไปในไฟล์รายชื่อของเราใช่ไหมทีนี้เราก็ทำการ นำตัวเนี้ยไป เขาเรียกว่า เอาไปไว้ในเกมนะครับผมนี่นำไปไว้ในเกม ก็คือเราก็กดบันทึกรายชื่อนะครับผมบันทึกรายชื่อ ก็คือเราจะเอาตัวไฟล์รายชื่อเหล่านี้ไปไว้ในเกมครับผมแล้วก็กดที่กลมๆนะครับ แล้วก็ไปที่รายชื่อของฉัน แล้วก็กดบันทึกรายชื่อปุ๊บ เราก็ไปที่document นี่ document นะ Sport Interactive Football Manager 2021 แล้วก็ไปที่ short list ตรงนี้นี่ short list นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลย ผม ตั้ง y 170 170มันถึง100ถึง200แล้วกันนะ18 18 y 170 200อย่างนี้แล้วกันนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่เกมของเรา แล้วก็ไปที่ ค้นหานักเตะนะครับผม เสร็จแล้วไปที่ สมุดรายชื่อนะครับผม แล้วก็มาที่นี่เลยมาที่นี่นะครับผม มากดที่เฟืองนะครับผม กด นำเข้ารายชื่อนะ แล้วก็กดคลิกที่นี่แล้วกดโหลด มันจะนำเข้ารายชื่อมา อ๋อ แต่อันนี้มันจะทับกัน ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันไม่ทับกันนะครับผม เราต้องกดโหลด short list หรือเปล่า ไม่ใช่ เราต้องกดอันนี้ นี่นำเข้ารายชื่อใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปที่ แป๊บหนึ่งนะ เราจะต้องไปที่ set activity จัดการรายชื่อนักเตะ นำเข้าเสร็จแล้วก็กดโหลด ปุ๊บ มันก็จะนำเข้าในนี้เลยเหรอ เราต้องการให้มันนำเข้าแยกมา ปุ๊บ มันก็มาเข้าที่ default เราอยากจะต้องตั้งชื่อใหม่ก่อนครับผม เราอยากต้องตั้งชื่อใหม่ก่อนนะ สำหรับคนที่จะโหลด short list นะครับผมก็แนะนำให้ตั้งชื่อใหม่ก่อน สมมุติว่าตัด 18 y 170 ถึง 200 อ่ะ ตั้งตามชื่อที่ผมจะโหลดเข้ามานี่แหละ สร้างแยกออกมาก่อนครับ ไม่งั้นมันจะทับกัน เมื่อกี้ผมลองแล้วมันทับกันครับ กดนำเข้ารายชื่อ แล้วก็กดนี่กดโหลด มันก็จะนำเข้ารายชื่อของเราเข้ามาเห็นปะมาแล้ว เห็นปะครับ นี่เรียบร้อยนะครับผมก็คืออันเนี้ยพวกนี้จะเป็นเด็กที่เราดูเมื่อกี้แหละนะครับผมเนี่ยเห็นปะอายุไม่เกิน 18 แน่นอนนะครับผมอ่ะลองไปเอาไปใช้งานกันดูนะครับว่ามัน work ไหมนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพิ่มความสนุกแต่บางคนก็จะไปลดความสนุกของเขาได้เพราะเขาอยากจะหาด้วยตนเองก็เลือกใช้งานกันดูนะครับว่าอยากจะใช้งานแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เล่น FM เพราะว่าโปรแกรมนี้มีมานมนานแล้วครับผมก็อยากจะใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ตัดสินใจเอาเองนะครับผมวันนี้ผมก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมว่าหวังว่าจะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าพันหน้าสวัสดีครับ